Yummy, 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 meal time.
ต้องปรุงพริกกระเทียมตะไคร้ บะควง ต้องใส่บะควงนะครับ มันจะได้หอม เสร็จแล้วก็ตำครับ เสร็จแล้วก็ตั้งน้ำครับ ติดไฟรอน้ำเดือดก็ใส่พริกแกง เครื่องก็มีเพราะครับมีเห็ดโคน ฟักแก้วยอดฟักแก้วแล้วก็นี่ครับอย่าไปลืมครับ ภาษาลาวผักอีตูภาษาเวียงเฮาผักก้อมก่อครับ ใส่พริกแกงลงไปครับน้ำพริกตำตะเกีย รอให้เดือดก็ใส่ ตัวฟักแก้วเนาะ ใส่กุ้งด้วยนะครับแกะไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับเห็ดโคนจากสวนนะครับใส่ไปเลย แกงเห็ดโคนเนาะ ใส่ผักครับ ยอดฟักแก้วเหมือนกัน เออ ครับใส่กุ้งเลยครับใส่กุ้งครับ เออ ใส่ก้มก้อครับ หอม น้ำน้ำปลาแดกครับน้ำแห่ต้มใส่ไป อย่าลืม ผงชูรสสักหน่อย แซ่บ อ้าวเสร็จแล้ว
Yummy, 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 yummy meal time.